22 นาทีต่อวันเท่านั้นเองคุณก็ทำได้ งานวิจัยเขาได้ทดลองคนมากกว่า 12,000 คน ใช้เวลามากกว่า 12 ปีนะครับ เป็น 50 กว่างานวิจัย เขาพบว่าคนที่อยู่เฉยๆเนี่ยมีอัตราการเสี่ยงสุขภาพนะครับถึง 38%เลยแต่ถ้าเราขยับร่างกายแค่ 22 นาทีต่อวันเท่านั้นเองแบบระดับต่ำๆหรือว่าระดับกลางก็ได้ลดอัตราการเกิดความเสี่ยงโรคสุขภาพหลาย ๆ อย่างได้เลย ในงานเนี่ยเขาพบว่าคนที่นั่งอยู่เฉยๆนิ่ง ๆ เนี่ยเกิน 12 ชั่วโมงต่อวันเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงสุขภาพเพิ่มขึ้นถึง 38%เลย ฉะนั้นคำที่ผมแนะนำให้ได้นะครับ ก็แค่ขยับร่างกายวันละนิดวันละหน่อยแค่ 22 นาทีต่อวันเท่านั้นเองกฎข้อแรกของการนอนคือให้ทำมันเป็นอันดับแรกนะครับ เป็น priority แรก ข้อที่ 2 คืออย่ารบกวนนาฬิกา circadian นะครับ circadian rhythm เนี่ยมันเป็นจังหวะเวลาการนอนนะครับ มันขึ้นอยู่กับแสงสว่าง สว่างมืดเนี่ยถ้าเราเปิดไฟด้วยแสงไฟจำลองมันก็เพิ่มความเครียด เพิ่มความเสี่ยงโรคทางสุขภาพนะครับทางหลอดเลือด รบกวนเมตาบอลิซึมอีก มืดมากขึ้นเนี่ยพอยิ่งมันมืดมากขึ้นเมลาโทนินก็หลั่งนะครับ แล้วก็เกิด domino effect ตามมานะครับ แม้เราจะเปิดแสงจำลองแค่นิดหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็กระทบได้เหมือนกัน โดยมีงานวิจัยงานหนึ่งนะผู้เข้าร่วมเนี่ยเขาได้นอนในห้องที่สว่างมากแล้วก็สว่างน้อยนะครับ พบว่าห้องที่สว่างมากเนี่ยมันก็จะเพิ่มอินซูลินในวันรุ่งขึ้น เพิ่มอัตราการเต้นหัวใจอีกด้วย เล่นบ่อยๆก่อนนอน หรือเปิดทีวีก่อนนอนเนี่ยนานๆทีก็ไม่เป็นไรแต่พอมันบ่อยขึ้นถี่ขึ้นเรื่อยๆบ่อยๆขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะส่งผลกระทบนะครับกับ การนอนกับเมตาบอลิซึมกับที่ผมได้บอกไปตอนแรก จัดการกับความหิวตอนกลางวัน ก็คือให้เราเพิ่มโปรตีนในมื้อแรกของวันวิจัยเขาได้ดูนะครับคนมากกว่า 10,000 คนนะครับที่กิน low protein นะครับในมื้อแรกนะครับ พบว่ากินอาหารมากขึ้นในมื้อถัดไปนะครับอย่างมีนัยสำคัญ ใส่โปรตีนเข้าไปในมื้อแรกของวันครับมันจะจัดการความหิวได้ดีมากครับ มันไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าคุณกินเยอะเท่าไหร่แต่ขึ้นอยู่ว่ากินอะไรต่างหากไม่ใช่แค่โปรตีนอย่างเดียว ไฟเบอร์ด้วยก็เหมือนกันทำไมขนมปังถึงเป็นอาหารที่สุขภาพดีมากกว่าที่คุณคิด นอกจากน้ำตาลแล้วเนี่ยก็ยังมีอาหารรูปแบบอื่นที่มันสามารถทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นได้ โดยงานวิจัยแนะนำคนที่กินขนมปังแบบ whole grain จะมีแนวโน้มน้ำหนักตัวเกิดน้อยกว่า